ฉะนั้น 12 หมวดหมู่ที่พูดมาเป็นการหลบเลี่ยงภาษีอย่างเห็นได้ชัดเลย
พร้อมเพิ่มให้เป็นหนึ่งในหนึ่งฐานความผิดว่าด้วยการป้องกันและก็ปราบปราม สินค้าแล้วก็แสดงราคาต่ำเพื่อหลบเลี่ยงภาษีค่ะ
ประเทศไทยเรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมดิจิทัล แล้วก็สินค้าบริการต่างเนี่ยมันไม่ได้เป็นการแค่ซื้อของจับต้องได้มันเป็นเรื่องซื้อบริการมากขึ้น เช่นบริการเกมดูหนังฟังเพลงอะไรต่างๆซึ่งบริการทั้งหมดส่วนใหญ่จะเป็นบริการมาจากทางต่างประเทศเป็นหลัก ฉะนั้นคำถามที่บอกว่าตอนนี้สินค้าไหนเนี่ยมีการหลีกเลี่ยงภาษีบ้าง ผมแบ่งไว้ทั้งหมด 12 หมวดหมู่นะครับ 1 คือ e-commerce เช่นมีการซื้อสินค้าผ่าน eBay ผ่าน Amazon ผ่านอะไรต่างๆซึ่งบางทีสินค้าวันนี้เข้ามาหรือผ่าน Alibaba เข้ามาปุ๊บมันไม่มีภาษีนะครับอาจจะมีหลบเลี่ยงภาษีบ้าง ที่ 2 คือกลุ่มนี้หนักมากคือกลุ่มเรื่อง media เรื่องสื่อ เช่นคนซื้อโฆษณา Google Facebook นะฮะ YouTube อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งปีหนึ่งเนี่ยมีหลายหมื่นล้านบาทเลยทีเดียวที่พอเวลาผู้ประกอบการไทยเราซื้อโฆษณาเราก็รูดบัตรเครดิตเงินก็ออกไปที่ Google ไปที่ Facebook โดยตรงไม่ได้มีการเสียภาษีเลยในประเทศไทย กลุ่มที่3เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นบริการพวก service เช่นบางคนซื้อบริการเช่น Evernote ใช้โปรแกรมตัวนั้นใช้โปรแกรมตัวนี้ก็จะมีการจ่ายค่ารายเดือนเกิดขึ้น อันที่ 4 คือพวกบริการพวกการเดินทาง เช่นบางคนนั่ง Uber นั่ง Grab สายการบินเดี๋ยวนี้การจองสายการบินเนี่ยไปจองสายการบินที่อังกฤษ ไปจองสายการบินที่เกาหลี เราจ่ายเงินไปที่สายการบินโดยตรง สายการบินไม่ได้เสียภาษีที่ไทยเลยสักบาท แล้วก็อันที่ 5 คือพวกท่องเที่ยว เช่น booking.com Airbnb กดจองปุ๊บจ่ายตังค์ออกไปที่เมืองนอกทันทีเลย อันที่ 6 ครับ คือกลุ่มพวก digital content เดี๋ยวนี้คนชอบหันมาดูจากเคเบิลทีวีมาดู Netflix มากขึ้น iFlix JOOX ฟังเพลง กดโหลด Spotify กลุ่มเหล่านี้ก็เช่นเดียวกันก็คือพอจ่ายตังค์ก็ออกไปที่เมืองนอกโดยตรงเช่นเดียวกัน กลุ่มที่ 7 จะเป็นกลุ่มพวกซอฟต์แวร์เขาดาวน์โหลดจากออนไลน์มาเลย ซื้อ Microsoft Office บางคนโหลดแอปอะไรต่างๆ ไม่ได้จ่ายตังค์แล้วก็คือจ่ายตังค์แต่คือตรงไปที่เมืองนอก กลุ่มที่8เนี่ยใหญ่มากคือกลุ่มพวกเกม ดาวน์โหลดเกมนั่นนะครับ เล่นเกมตีป้อมจ่ายนู่นจ่ายนี่บางทีเกมออกไปข้างนอกเลย แล้วอันที่ 9 ก็คือกลุ่มพวก infrastructure เป็นพวกนักพัฒนาบางคนเป็นบริษัทต่างๆ จ่ายค่าเช่าเซิร์ฟเวอร์ก็หันไปใช้ cloud Microsoft นะครับใช้ Amazon ใช้ Google เงินก็ออกไปข้างนอกด้วยเช่นเดียวกัน อันที่ 10 คือพวกบริการทางด้านการเงินออนไลน์ เช่นคนใช้พวก PayPal พอเราใช้ PayPal เนี่ย PayPal จะมีการหักค่าบริการ คือกฎหมายไทยไม่ได้ครอบคลุม PayPal อันที่ 11 คือการลงทุน investment ทางด้านพวก forex ก็คือมีการเล่นค่าเงินต่างๆ ก็เกิดขึ้นในออนไลน์ทั้งหมดเช่นเดียวกัน แล้วอันสุดท้ายคือการพนันออนไลน์เดี๋ยวนี้หลายๆคนหันมาเล่นการพนันบนโลกออนไลน์ ฉะนั้น 12 หมวดหมู่ที่พูดมาเป็นการใช้เงินผ่านทางออนไลน์ หลบเลี่ยงภาษีอย่างเห็นได้ชัดเลย เขาอาจจะไม่ตั้งใจนะครับ แต่มันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมา คือเขาเปิดให้บริการเว็บจากต่างประเทศนะครับ และในบริการเว็บต่างประเทศเหล่านี้เนี่ยก็จะมีช่องทางการชำระเงินขึ้นหนึ่งจ่ายด้วยบัตรเครดิต ตรงนี้เป็นการดึงเงินออกจากประเทศไทยไปที่ต่างประเทศได้เลย อันที่ 2 หรือเป็นการเขาเรียกว่าตัดผ่านพวก Play Store ตัดผ่านพวกเขาเรียกว่า App Store มันก็จะมีการตัดเงินเป็นทันทีด้วยเช่นเดียวกัน มันเป็นการจ่ายตรงออกไปยังบริษัทต่างประเทศ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเป็นช่องว่าง ทำให้เกิดเรียกว่าไม่มีการเก็บภาษีจากบริษัทเหล่านี้เกิดขึ้น ตอนนี้รัฐพยายามจะออกกฎหมายตัวหนึ่งขึ้นมานะครับทางสรรพากรว่า บริษัทไหนก็ตามนะครับที่มาทำธุรกิจคนไทย หากคุณมีรายได้เกิน 1.8 ล้านบาทต่อปี คุณจะต้องทำการจดภาษีมูลค่าเพิ่มหรือจดแวตกฎหมายตัวนี้ยังไม่ถูกบังคับใช้นะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีการเขาเรียกว่าพยายามบังคับใช้กฎหมายตัวนี้ถามว่าถ้าเกิดกฎหมายตัวนี้มีการบังคับใช้ขึ้นมานั่นหมายถึงใครก็ตามนะครับที่เป็นผู้ให้บริการต่างๆที่มีการ สร้างรายได้จากคนไทยเกิน 1.8 ล้านเขาต้องมาจดทะเบียนแวตในประเทศไทยแล้วเมื่อคุณดึงรายได้เกิดขึ้นปุ๊บคุณก็ต้องมาเสียภาษีแวตให้กับประเทศไทยซึ่งนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะเกิดขึ้นได้ครับ กฎหมายตัวนี้ผ่านการร่างมาครั้งแล้วนะครับเข้าใจว่าภายในปีนี้เราอาจจะเริ่มเห็นก็ได้นะครับแต่เข้าใจว่ากฎหมายตัวนี้เนี่ยอาจจะสร้างความยุ่งยากกับผู้บริการต่างประเทศเช่นบางคนอยู่ต่างประเทศบางคนไม่ได้เน้นกับกลุ่มลูกค้าในประเทศไทยแต่เมื่อมีกฎหมายตัวนี้เกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถบังคับใช้ตัวนี้กับผู้ให้บริการต่างประเทศให้เขามามีตัวตนให้เขามาเขาเรียกว่ามาจดบริษัทในไทยได้ด้วยเหมือนกันเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่ดีที่จะทำให้เม็ดเงินไหลเข้าประเทศไทยได้มากขึ้นแต่อันหนึ่งที่น่ากังวลก็คือมันอาจจะเกิดเหตุการณ์คือผลักภาระเรื่องภาษีเหล่านี้ลงมาที่ผู้บริโภคเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นก็ต้องมาเปรียบเทียบดูว่าสิ่งหนึ่งที่เราจ่ายเพิ่มมากขึ้นกับสิ่งที่ประเทศเราได้มากขึ้นแบบไหนเดียวกันนะครับ บางทีเราขายของแข่งกับต่างชาติปรากฏว่าในไทยเนี่ยมีการตรวจสอบต้องขึ้นทะเบียนต้องนู่นต้องนี่ต้องมีอย.ต้องผ่านสถาบันแต่ปรากฏต่างชาติเนี่ยให้บริการผ่านออนไลน์เข้ามาหาเราโดยตรงคนไทยในโดยตรงโดยที่ไม่ต้องผ่านมาตรฐานต่างๆก็ถือว่าเป็นความได้เปรียบในของต่างชาติแล้วบางครั้งเนี่ยสินค้าที่ผ่านเข้ามาเนี่ยไม่มีการเรื่องเสียภาษีเช่นสินค้าที่เราซื้อสินค้าจากออนไลน์จากประเทศจีนเข้ามานะครับบางทีเดี๋ยวนี้มีคนนิยมซื้อสินค้าจากจีนโดยตรงจะเห็นได้ว่าไม่มีเรื่องภาษีเลย นะครับเขาใช้ช่องว่างในแง่เรื่องการส่งสินค้าเข้ามาในไทยผ่านช่องทางไปรษณีย์เมื่อสินค้าเหล่านี้เนี่ยนะครับราคาต่ำกว่า 1,500 บาทไม่ต้องเสียภาษีแต่ในขณะที่คนไทยเนี่ยขายสินค้าแบบเดียวกันเลยพอเข้ามาปุ๊บหรือผลิตขึ้นมาปุ๊บก็ต้องเสียภาษีมันก็เกิดความไม่แฟร์เกิดขึ้นตรงนี้เช่นเดียวกัน จริงๆมาตรการที่เขามีอยู่ที่ภาครัฐทำออกมาก็ถือเป็นมาตรการหนึ่งที่น่าจะช่วยได้นะครับที่น่าช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งแต่ถามว่าการบังคับใช้อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากกว่าว่าเราสามารถจะไปเขาเรียกว่า enforce คือบังคับให้บริษัทต่างๆที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยมาเสียภาษีแวตในประเทศไทยได้หรือเปล่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ต้องมาดูกัน ผมว่าเอาตรงแค่นี้ก่อนแหละ พอถามว่ามาตรการอื่นมันก็จะมีมาตรการอื่นเช่นการเช่นอย่างเช่นตอนนี้ที่อินโดนีเซียเริ่มมีการให้คนทำ e-commerce นะครับหากมีรายได้เกินถึงขั้นหนึ่งปุ๊บเนี่ยก็ต้องเสียภาษี e-commerce เพิ่มมากขึ้นซึ่งผมว่าตรงนี้เนี่ยยังไม่น่าทำในประเทศไทยถ้าเกิดทำควรทำกับผู้ให้บริการขนาดใหญ่มากกว่าเพราะถ้าเกิดเรามีการเก็บภาษี e-commerce เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยส่วนตัวค่อนข้างจะเกรงกลัวว่ามันจะกระทบกับความเชื่อมั่นแล้วก็กระทบกับผู้ประกอบการขนาดเล็กที่ไม่อยากจะเข้ามาในธุรกิจ e-commerce เพราะกลัวเรื่องภาษี ทั้งหมด 12 หมวดหมู่ที่บอกไปตอนต้นเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าน่าจะปีหนึ่งนะน่าจะหลายหมื่นล้านบาท พอแค่โฆษณาออนไลน์อย่างเดียวเนี่ยปีนึงก็เป็นหมื่นล้านแหละแต่จริงๆเนี่ยหมื่นล้านเนี่ยแค่ฝั่งเอเจนซี่นะฮะแต่ในฝั่งผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยผมเชื่อว่าจ่ายกันมากกว่านั้นเยอะไม่รวมถึงเกมไม่รวมถึงดาวน์โหลดหนังนะตอนนี้ค่ายต่างๆเริ่มกระโดดเข้ามาแล้วมาพยายามทำการตลาดคนไทยฉะนั้นปีหนึ่งหลายหมื่นล้านแน่นอน สิ่งหนึ่งที่รัฐพยายามทำที่คิดว่าควรต้องทำก็คือ1รัฐควรตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหรือหน่วยงานที่มาดูตัวเลขทั้งหมดมาศึกษาว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยเงินของคนไทยเนี่ยที่มีการจ่ายออกไปยังต่างประเทศทางออนไลน์ปีหนึ่งมีมูลค่าเท่าไหร่ตรงนี้เก็บได้ไม่ยากครับวิธีการคือทำความร่วมมือกับทางธนาคารเพราะเงินส่วนใหญ่ที่ออกไปทางต่างประเทศทางตอนนี้เนี่ยมันเป็นการออกไปช่องทางนี้คือบัตรเครดิตฉะนั้นทุกบิลบัตรเครดิตของเราเนี่ยจะสังเกตว่าทุกบิลทุกใบเนี่ยมันจะบอกว่าเราจ่ายไป Google ไปเท่าไหร่จ่าย Facebook ไปเท่าไหร่เราจ่าย App Store ไปเท่าไหร่เราจะเห็นหมดเลย ฉะนั้นแค่ผู้ประกอบการธนาคารหรือบัตรเครดิตทั้งหลายรวบรวมข้อมูลเหล่านี้หรือแบงก์ชาติเองก็ดีนะครับรวบรวมข้อมูลเหล่านี้มาว่าในบิลบัตรเครดิตของคนไทยทั้งหมดซึ่งตอนนี้มีทั้งหมดเข้าใจว่าประมาณเกือบ7ล้านใบ รวมถึงบัตรเดบิตอีกประมาณ20ล้านใบรวมมาว่าทั้งประเทศไทยจ่าย Google กี่บาท จ่าย Facebook กี่บาทจ่าย Microsoft กี่บาทตัวเลขออกมาเลยครับพอเราเห็นตัวเลขตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วว่ามันมากขนาดไหนมันอาจจะมากกว่าที่ผมประมาณการเป็นหมื่นๆล้านก็ได้ แล้วเรากลับมาดูว่าจะทำยังไงกับมูลค่าที่สูญเสียตรงนี้ออกไปต้องมีคน study ตัวเลขตรงนี้อย่างลง detail ก่อน ต้องมีหน่วยงานที่มารับผิดชอบตรงนี้โดยตรง ผมไม่แน่ใจว่าจะอยู่ในขอบเขต ETDA หรือเปล่าแต่คิดว่าสิ่งหนึ่งที่น่าจะเกี่ยวข้องโดยตรงก็คือหน่วยงานอย่างเช่นกรมสรรพากรนะครับซึ่งกรมสรรพากรเองอาจจะทำความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งตรงนี้เองเรามี สมาคมเอกชนหลายๆเอกชนที่สามารถทำงานร่วมได้เช่นสมาคม e-commerce สมาคมสื่อโฆษณาดิจิทัลแล้วก็สมาคม digital content ซึ่งแต่ละสมาคมเนี่ยก็จะมีตัวเลขอยู่คร่าวๆถ้าเกิดถามว่าเรามีข้อมูลเหล่านี้ปุ๊บเนี่ยการวาง roadmap หรือการวิธีการจัดการเหล่านี้ก็จะชัดเจนมากขึ้นจริงๆถ้าเกิดเราเช็คเมลดีเนี่ยมันจะมีเมลจาก Apple มาหรือจาก Google เข้ามาอ้าวตอนนี้ จะมีการเสียภาษี withholding tax หรือว่าภาษีอะไรเพิ่มเนี่ยทุกๆครั้งในประเทศเหล่านี้ประเทศไทยก็ไม่มีการหักหน้าที่จ่ายหรือรายได้นี้กลับเข้าประเทศเลยซึ่งสามารถทำได้ครับ และคิดว่าควรทำด้วยและเข้าใจว่าภาครัฐเองก็เริ่ม study ตรงนี้อยู่เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็น roadmap ออกมาที่ชัดเจนเท่าไหร่ว่าเราจัดการเรื่องนี้หรือมูลค่าที่แท้จริงตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ แต่ของแพงๆอาจจะมีโอกาสเสียภาษีตอนเข้ามาแต่ถามว่าตอนซื้อ Apple พวกนี้ปุ๊บเนี่ยเนื่องจาก Apple มี margin ระดับแล้ว ฉะนั้นเขาเอา margin ตรงนั้นมาจ่ายภาษีให้กับเราแทนแต่ถามว่าสินค้าตัวอื่นที่เข้ามาในประเทศไทยโดยที่ไม่เสียภาษีมีเยอะแยะเลย เยอะมากแล้วตอนนี้ช่องว่างตรงนี้มันกำลังนับวันมันเริ่มใหญ่ๆมากขึ้นเรื่อยๆเพราะคนไทยเริ่มหันเข้าสู่ดิจิทัลเพิ่มมากขึ้น